คิดว่ามีใครบ้างที่แบบน่าสนใจ
ภัทรกรกสิกรรม
พัชกรคือใครวะ
เดียริสดอลอีกคนหนึ่งที่เราชอบลาลาหรือชุดแฟนซีครึ่งวงการอ่ะให้นางทำชุดอีกคนหนึ่งคนเนี้ยไม่มีไม่รู้จะเอาข้อไหนมาวงว่าไม่ดีคือเราว่าคนเนี้ยพร้อมที่สุด
อืม อืมน่าจะพอไหม อ่ะ กูว่าคนเดียวกับกูแน่เลย สวัสดีครับ พัดครับ
สวัสดีจ้าแซมจ้า
ขอต้อนรับเข้าสู่ Yellow Channel ครับผม
Special Recap
<laughs> วันนี้มาเป็นช่วงพักเบรก
เบรกเบรกระหว่างรอซีซั่นใหม่รายการใหม่อะไรยังไง
ต่างๆ
พูดเผื่อไว้ก่อน
จริงๆ เป็นเรื่องที่เราคุยกันมาแต่แทบจะทุกๆ episode เลยหลังๆ ตอนที่ดูแบบของปันๆอ่ะอืมก็คือพูดถึงเรื่องของ queen ไทย
เพราะว่ารายการหาดูยาก
ด้วยความที่พอเหมือนแบบปันปันเป็นคนที่ไปเปิดประตูเนาะแหวกให้ว่าเฮ้ยมันมี queen ไทยนะเว้ยที่แบบเก่งๆเยอะนะเว้ยอะไรเงี้ยให้ทุกคนมาสนใจ
เออเปิดประตูให้รู้ว่าเป็น
เออ
Asian Queen คนแรกที่ได้ไปแข่งใน RuPaul Drag Race
เออในในแฟรนไชส์หลักด้วยเนาะ
Official แฟรนไชส์หลักละอ่ะ
ใช่ปะถ้าเป็นคนไทยคือคนแรกทีนี้ อี พี นี้เราก็อยากจะมาคุยว่าถ้าเป็น drag queen ที่อยู่ในแฟรนไชส์ของไทยแล้วกันพูดอย่างนี้
อืม
เออ Drag Race Thailand ซีซั่นหนึ่งและ สอง มีใครที่เราคิดว่า เฮ้ย น่าจะสามารถส่งออกได้หรือไปแข่งในนามตัวแทนของ Drag Race Thailand ได้
เอาตัดเรื่องกำแพงภาษาไปก่อน
คนที่จะไปแข่งได้ด้วยความที่เป็น international season อ่ะ คือภาษาอังกฤษมันต้องแบบ fluent ประมาณหนึ่ง
ต้องแต่งเพลงได้อ่ะมันมี
คือหนึ่งแต่งเพลงได้ต้อง read ได้ต้องแบบโต้ตอบได้แล้ว คือถ้าเราเกิดจะไปแล้วอะแล้วมันจะได้ซีนที่ดีอะมึงต้องสามารถที่แบบรับส่งน้องบทสนทนาต่างๆได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะแต่ตัดเรื่องภาษาไปก่อนเอาเป็นว่าแค่ skill แล้วก็ความที่เราอยากให้ไปแล้วกันเนาะเอาซีซั่นหนึ่งก่อนไหม
ซีซั่นหนึ่ง
เงื่อนไขคือคนชนะไปไม่ได้แล้ว ถ้าเป็นเคสนี้เพราะเรากำลังพูดถึงซีซั่นปกติที่ไม่ใช่ winner of the winner
หรือจะเป็นซีซั่นที่แบบ versus the World อ่ะที่ไม่ใช่เอาผู้ชนะมาแข่งอ่ะ
เอองั้นเราก็ตัด
เป็นเอ็กซ์ เอ็กซ์ versus the World
ตัดคนชนะไป สองคนที่เหลือได้หมดเลย consider ได้หมดซีซั่นหนึ่งก่อนเลยอ่ะคิดว่ามีใครบ้างที่แบบน่าสนใจ
เราชอบพี่ใหม่
แอนเน่เมวอง
แล้วก็ภัทรกรกสิกรรม
พัชกรคือใครวะ
เดียริสดอล
เออ
เออ
เดริสดอลก็คือเป็น top three เป็นอีกสองคนที่ติด top three
ใช่เราควรมี room ให้เขาไปแข่งเขาก็
เอาเรื่องแอนเน่ก่อนละกันแอนเน่จริงๆอ่ะ skill เรื่องแฟชั่นเนี่ยเราค่อนข้างว่า
ขาด
เนาะคือมีความชัดเจน มีความโก้ มีความแบบเป็น runway look จริงๆอ่ะเออ
เออตัดเย็บ construct ชุดใดๆได้
ทำได้ทำชุดได้เย็บชุดได้เออจริงๆแทบจะไม่ติดเลยเลย แล้วก็เอาจริงเรื่องของ makeup อะนางก็เป็นคนที่ไม่ได้ makeup แบบหวือหวานะนางมีความนางมี signature line ของนางอยู่นะเออความรักษาทรงหน้ากันแบบเขียนคิ้วความจมูกอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็ skill ที่เราอยากเห็นนางไปโชว์อะคือมีเยอะนะ skill ตัด skill เต้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เนาะอยากเห็นนางในแบบเวทีโลก
แล้วเราว่าความอะไรนะ Thainess นางเราว่านางน่าจะ blend ได้ดีเพราะนางแบบเป็น drag queen ที่แบบนาฏศิลป์นาฏกรรมอ่ะกิจ
อ่าใช่ใช่ใช่อืม
ความแบบไทยในความแบบอินเตอร์โชว์อย่างนี้เนาะ
ก็ด้วยความที่เวลาเราไปแข่งแบบแฟรนไชส์นอกที่เป็นแบบอินเตอร์ใช่ป่ะก็น่าจะต้องมีการแบบ represent ประเทศนิดๆหน่อยๆซึ่งเราว่าเออแอนเน่ก็น่าทำได้ดีสำหรับคนที่อยากจะติดตามแอนเน่ตอนนี้นางก็มีโชว์ที่ซิลเวอร์แซนที่นั่นนะจ๊ะแล้วก็อีเวนต์ต่างๆ
ใช่
แล้วก็รวมถึงนางเป็นหนึ่งในทีมที่เป็นทีม coaching ของมิวส์ของพี่ลูกเกดด้วย
อ่ สอนเดินแบบเหรอ
เออสอนเดินแบบแล้วก็นางรับรับผิดชอบคุมบางเหียนในส่วนของความแบบ high fashion ความแบบ pose แบบเออต่างๆอวองการ์ดเนี่ยเป็นสายอวองการ์ดนี่คือนางเพราะจริงๆอ่ะแอนเน่นี่คือมีลายของ body ในการทำอะไรที่มันค่อนข้างแบบด้วยความที่เป็นพื้นฐานนักนักเต้นอ่ะ
อ่อนช้อยคุณ นักเต้นนักรำ
มันก็จะทำ posture ที่ค่อนข้างแบบอวองการ์ดได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เดี๋ยวเรามีโปรเจกต์ถ่ายรูปโปรเจกต์กับนางด้วยแอนเน่ไม่หวังให้ติดตามกัน แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับที่จะไปดูแอนเน่ได้คือ House of Heels นะครับไปดูได้เลย
เปิดแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
คนต่อมา Dearest Doll
อีกคนหนึ่งเดริสตอลเราก็เห็นด้วยนะ เพราะว่าเอาจริงๆเราว่าเป็นตัวแทนของความเป็น drag queen ไทยรุ่นใหม่ที่ค่อนข้างชัดเจน เพราะว่าเรื่องของความสนุกสนานเฮฮาความส่วนผสมของการเป็น drag ที่ไม่ได้แฟชั่นจ๋าจนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเข้าถึงยากจังเลยฉันแต่งตามไม่ได้หรือว่าฉันแบบเออไม่รู้จะคุยอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือแอนเน่ก็ดูมีความเป็น queen ที่แบบ queen เป็น queen แบบ queen
queen แบบ queen diva เป็น diva queen อะ
แต่ Dearest ก็คือเป็น queen ที่เราอาจ approachable คุยเล่นเอะอะอาจจะมีความแบบเข้าถึงง่ายกว่าแต่แฟชั่นก็คือต้องให้พี่ใหม่เนาะ
ใช่ ใช่จะดูค่อนข้างแบบ อืม ต้องอยู่ใน context เราว่าถ้าเกิดว่าเป็นแฟชั่นที่แบบอะถ้า high fashion กูตูแบบเรียบหรูโก้ดูแพงอะไรเงี้ยต้องยอมรับว่าแอนเน่นี่คือแบบคือที่หนึ่งในใจเรา แต่ถ้าเกิดมันพูดถึงว่าความแบบอ่ะให้นึกภาพความหางเครื่อง ความอ่ะถูกต้องเพราะนางมานางมา way นี้เลย ความโจ๊กความเห็นแล้วแบบเข้าใจง่ายความเห็นแล้วสนุกเออก็คือแล้วก็เป็น drag ที่แบบ
อ่ะบอกโจทย์เห็นชุดรู้เลยว่าตัวอะไรตะโกนเลย
ใช่ ใช่ตะโกนเราว่าเดริสซอที่ทำได้ดีมาก
แล้วนางเป็นคนหนึ่งที่ภาษาอังกฤษได้
ๆอ่ะแต่ว่าภาษานาง
แต่ว่าเนี้ยได้ได้ด้วยไง
ภาษาอังกฤษได้เนี่ยแหละที่สื่อสารได้เลย
เยอรมันได้ด้วยพูดเยอะ
ภาษาไทยก็พูดได้
ทำไมภาษาเยอรมันได้อะ
เหมือนนางจะเคยไปเรียนไม่ได้มีผัวเยอรมันเออหรืออาจจะมีจำไม่ได้แล้วให้บอกได้ไหม
ถ้ามี challenge แบบเลี้ยงกุ้งก็คือทำได้ชนะ
มันไม่มีหรอก challenge เรื่องกุ้งอะ
อ๋อโอเค
<laughs> นั่นแหละก็คือเป็นเป็นอีก queen หนึ่งที่อ่ะร้องเพลงทำซิงเกิลเองต่างๆ ก็คือทำมาหมดแล้วว่าพิธีกร
เรื่องร้องเพลงไม่ติดทุกคนคือเป็นหนึ่งใน
ตลก เออ
skill ที่รูพอลอยากได้
ใช่ดังนั้นถ้าเกิดจะจะหา queen ไปทำ challenge แล้วร้องเพลงได้เราว่าเดริสตอนี่ก็น่าสนใจ
อีกคนนึง
สำหรับคนที่อยากติดตาม เดริสดอนะครับก็ตอนนี้โชว์หลักๆเนี่ยจริงๆนางก็ออกอีเวนต์เยอะนะ แต่ว่าถ้าเป็นที่โชว์ที่ร้านก็จะมี House of Heels queen อีกคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอยากให้ไป จริงเป็นชื่อแรกๆที่ขึ้นมาในหัวเราเหมือนกัน ก็คืออามาดิว่าอืม
เฮียนนะ queen คนเนี้ย
เฮียนเฮียนเฮียนจริง
อืม
จริงๆอามาดิว่านี่background เราว่าน่าสนใจมีหลายประเด็นมากที่เราอยากพูดถึงหนึ่งคือความเป็น theater queen เนาะความที่แบบเล่นละครเวทีมา
นางเรียนงานแสดงโดยเฉพาะ
ในการแสดงมาแล้วก็มีbackground ที่แบบอ่าเป็นเด็ก exchange นะเรื่องภาษาเนี่ยเป็นคนที่ภาษาดีที่สุดคนหนึ่งสำหรับ queen ไทยนะเฉพาะคนไทยอย่างเดียวนะเออน่าเราว่าอาจจะดีที่สุดเลยแหละในในทั้งหมดเรื่องภาษาอืมแล้วก็เขาเรียกว่าบุคลิกของนางความที่เป็นคนที่แบบเป็น queen สาย read อะเออแล้วก็ read ไม่ใช่แค่เฉพาะใน challenge นะคือ read ไปเรื่อยเออก็จะมี
กัดโบบะกัดไป
กัดโบ๊ะบ้าใช่แล้วก็เป็น host ได้โชว์ได้ perform ได้มีความแคมป์เยอะอืมก็เลยรู้สึกว่า
อืม
character อย่างเงี้ยกับ queen ไทยอ่ะไม่ค่อยมีอืมที่เป็นสายนี้
สายจิกกัดอีกอย่างหนึ่งเราว่าความแบบแฟชั่นนางอะเป็นความแบบลงทุนน้อยแต่ได้มากชอบ
อืม อาจจะไม่ถึงขั้นเป็น trash queen เนาะอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่แท้แต่ถึงว่าความแบบ
เออ
ไม่ต้องใช้เยอะแต่ชอบอยาก
เพราะว่าไม่มีให้ใช้
อุ้ยอีชุดฟลามิงโก้นางยังเป็นหนึ่งชุดที่เราจำนะซึ่งง่ายมากแต่แบบจำ
อืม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  จริงๆนางเป็นคนที่เขาเรียกว่าเท่าที่เรารู้สึกนะ ให้เวลากับกระบวนการคิดมากกว่าเรื่องการ execute
อ่าคิดมาเยอะแต่ว่าพอทำก็คือทำให้เราเห็นภาพพอ
อืม ใช่ แต่ว่าถามว่านางก็ได้ปล่อยของไหมว่า ถ้ากูจะทำจริงจัง
ก็ทำได้
ก็คืออย่างชุดปลาหมึกตอนที่ Final Runway ที่เป็นชุดเหล็กที่เป็นอินอินหนวดปลาหมึกที่มันขยับได้ถึงแม้ว่าจริงจะขยับไม่ค่อยได้ก็ทำเออก็ถือว่าเป็น queen ที่น่าสนใจมากเชียร์เหมือนกันเชียร์เหมือนกันจริงๆก่อนหน้านี้ไอรายการ Queen of the Universe อะ Queen of the Universe เนี่ยก็เป็นรายการที่เราคิดว่านางก็น่าจะสามารถที่จะออดิชั่นไปแข่งได้เหมือนกัน
อ่า
เพราะนางก็ร้องเพลงได้ แล้วก็ทำดนตรีได้ ถือว่าดี ถือว่าดีนะจ๊ะ ซึ่งสำหรับอามาดิว่านะสำหรับคนที่สนใจอยากจะดูโชว์ผลงานนางต่างๆ ก็ตอนนี้นางโชว์หลักอยู่ที่ Stranger Bar กลับมาแล้วนะครับ เจอได้ที่ Stranger Bar เลยนะจ๊ะ แล้วก็อีเวนต์ต่างๆมากมายก็ติดตามที่ ไอ จี ของนางละกัน
จะไม่ได้โชว์ lip sync แต่เป็นโชว์แบบ performance ละกันของนาง
ซึ่งนางก็จะเป็นการ lip sync ด้วยร้องสดด้วยต่างๆใดๆ
เออใดๆผสม
ตามสไตล์ theater queen ของนาง
อ่านะคะก็จริงๆคนอื่นก็ไม่ที่ไม่พูดถึงไม่ใช่ว่าไม่เก่งแต่ว่าอาจจะต้องใช้
อ่า
effort เยอะหน่อยหมายถึงว่ามันมีภาพจำจริง
เอาว่าถ้าเป็นซีซั่นหนึ่งเรามองว่าที่แบบเข้ามาในใจถ้าให้เลือกแค่ สาม คนอ่ะเป็นแอมมี่แอนเน่เดนิสดอลแล้วก็อามาดิว่า
ๆมาเหมือนกัน
เนาะอ่ะพอมาถึงซีซั่นสอง queen ที่เข้าตาอ่ะมึงก่อนเลยคนแรก
กิมฮวย
อืมกิมฮวย เพราะว่า
แฟชั่นดีทุกอย่างดีจริตดีอาจจะมีขนาดตอนนางไปแข่งมิส เอ ซี ดี ซี ชุดนางคือขโมยซีนตั้งแต่รอบ presentation รอบนู้นรอบนี้
อืม อืม อืม
เป็นอีกหนึ่ง plus size ที่เป็น look queen อะ
อืมเห็นด้วยเหมือนกันว่าทั้งแฟรนไชส์ทั้งหมดเลย ทั้งซีซั่นหลักซีซั่นรองแล้วก็ทุกแฟรนไชส์ต่างประเทศทั้งหมดเลยนะที่เราเห็นมานะที่เราเห็นว่า top two ที่เป็น plus size queen แล้วก็เป็น look queen ได้ แล้วก็เนี้ยบแล้วก็ polish
อืม
มียูเรกากับกิมฮวย จริง ๆ แล้วกิมฮวยเนี่ยบอกเลยว่าเป็นคนที่แบบคือเราเห็น passion ว่ะเราเห็นการที่แบบจริงจังกับทุกๆ look ทุกๆอะไรที่ที่ทำมาเพราะว่าเหมือนนางก็คงมีความฝันของนางเนาะเหมือนแบกมาแล้วอะเออแล้วนางก็เต็มที่กับทุกงาน แล้วก็ด้วยความตั้งแต่ชื่อมิสกิมฮวย มันก็ออกออกมามีความแบบใช่
branding มันชัดความเป็น Asian จีนเนี่ย look look เจ๊กอะ
อืม
look กีรักชาติของนาง
มันออกมาชัดมากเลยเนาะในทุกๆ look เลย
ทุก look ทุกอะไรจะ
ต่อให้จะเป็น look ที่เป็น glam pageant queen ก็จะมีความแบบ
ก็จะมีจีนจีนเจ๊กเจ๊ก
เออ
ไปประกวดมิส เอ ซี ดี ซี ก็เป็นแบบ
มีฮ่องกง
มีฮ่องคองมีแชกงมิวไปเลยใดๆ
ซึ่งดี ใช่ดีมากชอบมากชอบมากนะ แล้วก็เราคิดว่า perform นางก็เป็นนักเต้นเก่ามาก่อน ทุกวันนี้ก็ยังเต้นได้อยู่ เออ ก็คือแบบครบจริงๆ ขาดแค่เรื่องเดียวก็คือเนี่ยแหละเรื่องภาษา ซึ่งเราว่าปลายทางต้องทำได้สำหรับคนที่อยากจะไปดู perform ของมิสกิมฮวย เออ ก็ House of Heels ไปดูได้ที่ House of Heels เลย ก็ดูตารางกัน
อีเวนต์ต่างๆใด
แล้วก็อีเวนต์มากมาย แล้วก็กิมฮวยอ่ะมีโฆษณาออกมาหลายตัวมากเหมือนกัน ทั้งมังม่วงมาม่าทั้งแบบว่าอะไรอีออนอะไรไม่รู้อะเต็มไปหมดเลยอืมใช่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 ไปดูได้ไปดูได้นะจ้าก็ฝากผลงานมิสกิมฮวยด้วยจ้า
ๆรอยังไม่เห็นเลย insert ด้วยนะ อีกคนหนึ่งที่เราชอบชอบในการหมายถึงว่าพอจบรายการชอบผลงานนางก็คือทอไหม
อืม อืม
เพราะทำชุดดีมากทำให้แบบหลักๆคือนัทนิสามณีและ costume อื่นๆแล้วว่าดาราหรือชุดแฟนซีครึ่งวงการอะให้นางทำชุดมาจากทอไหม
อืม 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 อืมน่าจะทอไหมทอไหมสตูดิโอ อืม
คือในรายการอะ Snatch Queen คือจำมากเล่นดีหนึ่งสองตกรอบแต่ว่าผลงานนางที่ออกมาแล้วอะไม่ได้ผลไม่ได้ผลงานของตัวนางเองด้วยนะหมายถึงว่าชุดที่นางทำให้คนอื่นแต่ละชุดคือแบบ
เออ เออ หลังจากที่จบรายการ
แล้วมึงทำคืนเดียวอะทุกอันแฮชแท็กแล้วคือชุดชุดแนวอะไรนะ
คืออืม
แฟนซีนิดๆ หรือแบบอ่า
จะ glam จะแบบ
celebrity copy ใดๆ หรือแบบ glam ใดคือทำได้หมดอาจตัดความเป็นความเป็น look queen ในรายการอาจจะเห็นน้อย แต่ถ้านางไปแข่งแล้วนางทำชุดเองไปแข่งอะ
อืม
ฉันว่าคือปังหมด เออ
อืมคือคือจริงๆจะบอกว่า
อยากดู
drag queen นะมันมีหลายสายมากแล้วก็หลาย
เออทำชุด performance เล่นตลก
ใช่ใช่ใช่
ร้องเพลงอะไรเงี้ย
เออ ซึ่งเราว่าทอไหมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ represent เรื่องของการทำ skill ทำชุดที่ดีมากแล้วก็เรารู้สึกว่า skill เนี้ยถ้าเข้ารายการอ่ะจะเป็นแบบ benefit ที่เนาะเป็นแต้มต่อที่ดี
แต่อยากให้นางอยู่สักแบบหลายๆชุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอาจจะคนจะเห็น
อืม
skill แล้วอาจจะแบบเพิ่มงานให้ queen ไทยหนึ่งคนในการทำชุดเหมือนบันนี่บีฟลาย
อืม อ่าไม่ได้มีฟลายตอนนี้ก็น่าจะแบบว่า
ตัว top ของวงการ
เออก็เป็นสายทำชุดเหมือนกันเนาะก็มี
ฮะ
queen นอกแบบว่าจ้างทำชุดเยอะมากมายคนที่อยากจะติดตามทอมใหม่ทอมใหม่อาจจะไม่ได้ออกโชว์อะไรมากมายแต่ว่าผลงานนำใน ไอ จี แล้วก็ตามบนเรือนร่างของดาราหลายๆคนก็จะได้เห็นอยู่นะครับเป็นชุด by ทอใหม่สตูดิโอนะจ๊ะ
ในอีกคนนึง
อีกสักคนนึงเหรอ
เอาที่ไม่ใช่ top แต่ว่าอยากเชียร์
จริงๆอ่ะมีในอีกคนหนึ่งที่เราอยากให้เห็นในรายการเหมือนกันก็ก็คือบัณฑิต
อ่าพี่บัณฑิต
จริงๆพี่บัณฑิต background ด้วยความเป็นสไตลิสต์เนาะแล้วก็อยู่กับแฟชั่นมานานเรื่อง look เนี่ยไม่ไม่ติดเลยคือแบบแน่นหมดอยู่แล้ว
ขาดในรายการมีหลายชุดที่เราจำได้
เออแล้วก็เป็น look จำเยอะมากนะจริงๆในรายการแล้วก็มีความ neat มีความแบบลง detail จัดๆมากแล้วก็ภาษาอังกฤษเนี่ยถือว่าโอเคพูดได้สื่อสารได้เนาะที่อยากให้ไปเพราะเรารู้สึกว่า queen สไตล์เนี้ยก็ที่ผ่านมาในแฟรนไชส์เอาพูดจริงอาจจะยังไม่เห็นแบบเข้าลึกมากที่เป็นแบบ look queen สายเนี้ยสายแบบรันเวย์อ่ะอืมก็อยากเห็นนางเหมือนกัน
อืม เราจำชุดพุ่มพวงกับชุดช้างนางได้แล้วว่าเลิศ
เราชอบชุดที่เป็นธนูปักชุดอีกา
ธนุปักอ๋อสีดำใช่ไหม
สีดำใช่เออชุดนั้นก็คือแบบภาพจำจริงๆทุกชุดอะเราให้
นี่
top เกือบหมดเลยนะเออในทุกๆ week เลยอะ
เป็น look queen ที่ปังสุดในไทยเนาะ
สำหรับพี่บัณฑิตนะก็นางก็อาจจะไม่ได้โชว์มากจริงๆเมื่อก่อนก็จะมีโชว์อยู่ที่เอ่อ Lost and Found เนาะอาวานี่แต่ตอนนี้ก็ลองติดตามที่ ไอ จี นางละกันเนาะว่านางจะมี
รับบทเป็นอาจารย์ใดๆปะ
เออก็ลองก็ดูตามที่ ไอ จี นางว่าจะมีแบบผลงานที่ไหน
นางอาจจะซุ่มเตรียมตัวไปแข่งระดับอินเตอร์ใครจะรู้
ใครจะรู้ อาจจะร้องเพลงก็ได้
อุ้ย อีกคนนึงคนเนี้ยไม่มีไม่รู้จะเอาข้อไหนมาวงว่าไม่ดีคือเราว่าคนเนี้ยพร้อมที่สุด
<laughs> อ่ะ กูว่าคนเดียวกูแน่เลย
แวนด้ามิโจควิน
อืม อืมอืม
เธอเขาเป็น queen ที่มาจากต่างประเทศแต่เขา lip sync เพลงพุ่มพวงเฮ้ยเพลงไทยอ่ะไม่ใช่พุ่มพวงผู้ผิด
อืม เออ อืม
lip sync เพลงไทยที่แบบโอ้โห
อืม อืม
ทำการบ้านมาดีมีความเนียบและมีความตลกแล้วคือเราว่านาง
ใช่ อืม
lovable เราน่าน่าเชียร์คือคิดว่าไปแข่งก็คือยังไงคนก็รักเพราะนางเป็นมีความน่ารักของนางอ่ะเออ
ใช่ใช่นางนางอยู่สิงคโปร์นี่ใช่ไหมเออแล้วก็ตอนนี้ถ้าจะดูโชว์นางก็ดูทาง
ใช่
YouTube ไปก่อนก็ตามติดตาม
เออ
ไอ จี นางตามตาม Facebook นางไปก่อน
ตอนนี้นางก็ทำงานปกติใช่ไหมเราก็แล้ว
ใช่ใช่ใช่ก็มีโชว์มีประกวดมีอะไรของนางแล้วก็ล่าสุดนางมีมาออกรายการคู่กับนี่ด้วยยูฮาฮามาสกิ
อยู่หายามาสกิอ่า
เออนางก็มา recap ด้วยกันอยู่ทีนึง
อันดับแรกถ้าอยากติดตามนางไป follow ไอ จี ก่อนเลยคน
ไอจีจ้ะ
follow คน follow สองหมื่นกว่า
นางสมควรแบบนางดูอันดูเป็นคนที่โดนอัน underrate นิดนึงเนาะเออรู้สึกว่าจริงๆนางเก่งมากมึงก็ยังไม่
อืม
follow
อุ้ย แรงมาก
<laughs> กูเห็นนะไปตามกันได้นะจ๊ะที่ ไอ จี เลยจ้า
ซีซั่นสองตัวแทนประเทศไทยที่คุณอยากให้ไปคือ
ก็จะมีมิสกิมฮวยมีแวนด้ามิโจคิมมีบัณฑิตแล้วก็
พอไหม
ทอไหมประมาณนี้แหละซึ่งอันนี้คือเป็นความคิดของเราที่แบบอาจจะตัดเรื่องความอยากไปของเจ้าตัวหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ยังอาจจะไม่อยากไปก็ได้
อ่ะที่พูดไปสิบคนอาจจะไม่มีใครอยากไปเลย
คิดเองเออเองคิดเองเออเอง
คนที่อยากไปอาจจะเป็นเอ็มสแตนเจอร์ฟ็อก
ใช่ใช่อยากไปเปิดเป็นสาขาสองที่นั่น
เออ
นะแล้วก็อันนี้ไม่ไม่ได้พูดเรื่องภาษาดังนั้นเนี่ยเราว่าก็ทุกคน queen ที่แบบเออทำการบ้านอยากจะเป็นแบบ drag queen superstar แล้วว่าเรื่องภาษาก็สำคัญมากแล้วก็จริงๆอ่ะเราว่าสุดท้ายก็จะมี Drag Race season สามแน่ๆของ Thailand นะชัวร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเมื่อไหร่อีกเรื่องหนึ่งแต่มีแน่ๆคือหมายถึงว่าที่เราจะบอกคือว่าสำหรับคนที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะมาแข่งรายการ
อาจจะมี all winner ของทั่วโลก
Drag Race Thailand Season สามอ่ะคืออยากให้เตรียมตัวเรื่องภาษาด้วยเพราะว่ามันจะไม่ใช่แค่แบบอยากไม่อยากให้คิดแค่รายการเนี้ยมันต้องคิดว่าแบบเพราะว่า Drag Queen มันคือเป็น
มันมีก้าวต่อไปอ่ะ
มันเป็น global แบบ
sensation
ใช่ดังนั้นเนี่ยคือเมื่อคุณเข้ามาในแฟรนไชส์แล้วอะคุณจะถูกจับตาด้วย
ถูกจับตาด้วยเพราะเราเป็นตัวแทนประเทศไทยไง
ใช่ใช่ใช่แล้วก็
แล้วคือสมมติอันนี้พูดแบบมันมี all winner อีก อาจจะเป็นคนชนะของไทยอาจจะไม่ไปแข่งตัวแทนประเทศไทย
อืม
หรือจะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ versus the world Thailand versus the world
ใดๆ
ยู เค ฟิลิปปินส์ versus the world ซึ่งมันก็เป็นโอกาสอันดีในการที่เราจะโปรโมตตัวเองเนาะ
แล้วเราก็เชื่อว่าด้วย drag มันเป็นอะไรที่มัน universal อยู่แล้วดังนั้นอย่าคิดแค่ว่าเอ้ยฉันอยากจะเป็น drag ทำ makeup แค่อยู่ในไทยก็พอแล้วฉันไม่อยากจะไปไหนอีกแล้วอะไรเงี้ยคือมันเป็นโอกาสที่แบบในเมื่อคุณมาทำ drag อะนี่คือแบบประตูที่มันเปิดให้คุณแล้วเรียบร้อย
อยากดูคนต่อไป
ใช่ทุกคนเป็นไปได้
แต่ขอให้รายการไม่เป็นแกงอ่อมสำหรับใครที่ติดตาม drag ไทยและอยากหา
อืม
inspiration กดติดตาม
อืม
Yellow Channel มีโปรเจกต์ดีๆตลอดเออ
พูดดีพูดดีพูดดี
นี่แล้วก็ถ้าใครอยากสมทบทุนก็โอนไปเลขบัญชีนี้
นะฮะ
ใส่เลขบัญชีให้หน่อยได้เดี๋ยวส่ง
<laughs> กูลงได้ป่ะ ลงได้บัญชีได้ป่ะ
เลขบัญชีกูเนี่ยแหละลงให้หน่อย
อ๋อเหรอเพเพาได้ไหมเพาเขายังใช้อยู่ป่ะเออ
PayPal ได้เออเขาประเทศไทยทำได้แล้วเออใครสนใครอยากติดตามก็ใส่เลขบัญชีไว้ข้างล่าง
หรอหรอ เออ ได้ได้ตู้ปอนอก็ได้
เออตู้ปอนอก็ได้อ่ะอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อยากจะให้พูดคุยเรื่องอะไรต่อก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะจ้า
เออใครดูแฟรนไชส์ไหนอยากเมาก็หรืออยากให้ recap ก็บอกมาให้พี่พัดไปทำการบ้านเดี๋ยวฉันช่วยคุยพูดเฉยๆพอ พอ
<laughs> โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ